สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ พามาเกาะติดทีมงาน เสี่ยเปาครับวัยรุ่น ไทยเจริญครับ ไทยเจริญทีมงานเสี่ยเปาครับ คันนี้เป็นเวอร์ชั่น อัปเดตใหม่นะครับตัวนี้ เป็น2008ครับคันนี้2008 2009ครับไทยเจริญตัวนี้ครับ มาจัด แทงข้างแล้วก็เกลียวดันครับ แล้วก็ทำสี เช็คช่วงลงช่วงล่างติดสติกเกอร์ใหม่ครับคันนี้ แต่รถ คือคล่องมากครับตู้แทบไม่ได้ทำอะไรครับวงเดือน หนามครบครับเต็มราวครับ วงเดือน ก็เต็มทั้ง5ใบครับนี่ครับตู้ไม่มีหลวดไม่มีอะไรครับ ตู้ถือว่าคล่องดีมากครับสำหรับไทยเจริญคันนี้ครับ นี่ครับใครที่สนใจครับติดต่อได้นะครับหลังจบฤดูกาลครับขายครับ คันนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมนี่ครับ0934838703ครับใครที่สนใจครับ ขายได้ เจ้าของก็ขายครับขายไม่ได้ก็เก็บไว้ใช้เองครับซื้อสภาพสดครับคันนี้ สดจริงๆครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ โครงสร้างนี่คือสวยครับ เดิมครับ เดิมๆครับสวยๆเลยครับไทยเจริญคันนี้ เป็นเกลียวดันแล้วนะครับเกลียวดัน เป็นชุดเกลียวดันครับท่อน้ำพุแล้วครับ ช่วงล่างเป็นโซ่ D2 ครับ เป็นช่วงล่าง D2 แล้วครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่าง 49 ครับ ล้อนำ20 สตือ 29 ครับคันนี้ ชุดทรงสวยครับสวย เดิมทีเป็นโรลเลอร์ D3 ครับมาจัด ใส่ตัวเสริม หรือว่าตัวแปลงครับ ตัวแปลงใหม่ครับ ใส่เป็นตัวแปลง ลูกโรลเลอร์ครับเป็น ไซส์มันเป็น ใส่โรลเลอร์ D2 ได้ครับโรลเลอร์เป็นโรลเลอร์เล็กครับ นี่ครับ จัดเสื้อทรงออกมาสวยครับสีก็ทำใหม่ทั้งคันครับ นี่ครับ บัลลังก์ที่นั่งถังน้ำมันจัดให้ใหม่ครับ เป็นอัปเดตตัว 2025 แล้วครับ นี่ครับ อัปเดตใหม่ครับ โบหอนๆครับนี่ครับเสียงเทอร์โบ นี่ครับ เสียงโบหวานๆครับนี่ครับเดินท่อเดินระบบโดยช่างอาร์มครับ โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง วาสนาเท่าแก่แล้วเกี่ยวพ่อปะนี่นะครับนี่ เนี่ยเบิ่งครับ
ฟังไว้เพื่ออยากพี่
ดูไว้ครับเท่าแก่รถเกี่ยวครับดูครับ โอ้ดูเท่าแก่รถเกี่ยวครับ เสียเปาครับ จบฤดูกาลคันนี้เปิดอยู่ที่1 ล้านครับคันนี้1 ล้านต่อรองครับคันนี้ นี่ครับการเกี่ยวก็ประมาณนี้ครับ นี่เสียงโบหวานๆครับ
ตอนแรกว่าสิไป แดดแห้งโพดว่า
มันกลับมาดิ
ไปเอาหากินก่อนแม่
แค่นี้เหรอเป็นคนหลอก หลอกเอง
ตอกเอง
ใครเนี่ยมันยังหนาแบบตอนนั้นบางโอ้ย ไปแท็กหายใครหมดแล้วครับ
คู่เมเสียแล้ว ไปนั่น
ฮะ เก่งแล้ว ผมเก่งแห้ง ตลาดครับพี่จอนแล้วตลาดนะ ถึงไปไหมเสียวเครื่อง
เสียงโบไหม
ลงได้อีกครับเครื่องแอลก็ลงได้ครับบอกเขาไป
เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวคิงว่าคิง ว่าคิงลองวิดีโอว่าคิง
อันนี้ขนาดเกือบ ไปรับรถ
ครับฝากติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ